นางอารีพวงวรินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งคอก สุวรรณสาธุกิจ ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขตสองเปิดเผยว่า แม้ขณะนี้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แต่ทางโรงเรียนยังคงดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน โดยได้นำคำขวัญของอาเซียน คือ วิสัยทัศน์เดียว อัตลักษณ์เดียว ประชาคมเดียว One Vision One Identity One Community มาศึกษา วิเคราะห์ และกำหนดการสู่การปฏิบัติ
ในเรื่องของอาเซียนที่โรงเรียนก็มีโครงการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมอาเซียน แต่ในปีนี้ก็เกิดปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการที่ว่าต้องงดการทำกิจกรรมที่มารวมกันร่วมกันแผนตรงนี้ก็เลยจะหยุดนิ่งไป แต่ถ้าในช่วงเวลาปกติเนี่ยโรงเรียนก็จะมีสัปดาห์วันอาเซียนที่จะกระตุ้นนักเรียนกระตุ้นความสนใจของนักเรียนนอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนตามตารางเรียน
สำหรับการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วยการเผยแพร่ความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาเซียน เพื่อสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อมของครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครองชุมชน การพัฒนาศักยภาพของนักเรียน เช่น ความรู้ภาษาอังกฤษ ภาษาเพื่อนบ้าน เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะและความชำนาญที่สอดคล้องกับการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงทางอุตสาหกรรม และการเพิ่มโอกาสในการหางานทำ และการพัฒนาเด็กและเยาวชนเพื่อเป็นทรัพยากรสำคัญในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โดยได้กำหนดนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ในการจัดการศึกษา มีค่ายเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาคมอาเซียน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ในรายวิชาก็จะมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียนให้กับนักเรียนการเตรียมตัวพร้อมรับการเปิดประเทศสู่ประตูอาเซียนนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมค่ายกิจกรรมวิชาการอะไรต่างๆแล้วก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับอาเซียนเนี้ยลงไปด้วย
นอกจากนี้โรงเรียนวัดทุ่งคอก สุวรรณสาธุกิจ ได้จัดการเรียนการสอนให้ครอบคลุมในทุกมิติ จนเห็นผลเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลระดับประเทศอีกหลายรางวัล อาทิ การบริหารจัดการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ต้นแบบอาหารกลางวัน ต้นแบบสหกรณ์ และต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี Best of the Best เป็นต้น เฉลียวอินยิ้ม สวทสุพรรณบุรี รายงานค่ะ